สวัสดีครับอู spin9 ครับ คลิปนี้ผมพาคุณผู้ชมมารู้จักกับอุปกรณ์ทำความสะอาดในยุคใหม่จากทาง Roborock นะครับ หลายคนรู้จักแบรนด์ Roborock เป็นอย่างดีอยู่แล้วนะครับ เขาขึ้นชื่อว่าเป็น specialist ทางด้านอุปกรณ์ทำความสะอาดนะครับ หลาย ๆ บ้านน่าจะมีหุ่นยนต์ทำความสะอาดจากทาง Roborock อยู่กับบ้านอยู่แล้วใช่ไหมครับ วันนี้เรามารู้จักกับอีก 2 ตัวของเขาที่เป็นรุ่นใหม่นะครับ นั่นก็คือ Roborock H7 ตัวนี้นะครับ กับรุ่นใหม่ล่าสุดเลยนะครับ กับคอนเซปต์ใหม่เลยก็คือ Roborock Dyad นะครับ ตัวที่อยู่ข้างๆผมตรงนี้ ซึ่งออกแบบมาด้วยคอนเซปต์ที่น่าสนใจจริงๆนะครับ ผมเชื่อว่าหลายคนดูจนจบคลิปนี้ต้องมีเสียเงินแน่ๆเลยครับ ไปดูรายละเอียดของเขากันครับ
หยุดทำความสะอาดชั่วคราว
ทีนี้เรามาทำความรู้จักตัวแรกกันที่เป็นตัวใหม่เลยนะครับนั่นก็คือ Roborock Dyad ที่อยู่ข้างๆผมตัวนี้เองนะครับต้องเล่าอย่างนี้ก่อนครับว่าคอนเซปต์ของการทำความสะอาดพื้นเนี่ยโดยปกติแล้วนะครับก็จะมีการดูดฝุ่นกับถูพื้นใช่ไหมครับซึ่งปกติแล้วเนี่ยเราก็จะต้องทำการดูดฝุ่นห้องของเราก่อนรอบหนึ่งแล้วก็ถูพื้นห้องของเราอีกรอบหนึ่งนะครับก็คือถ้าเกิดพื้นที่ห้องเนี่ยเราก็จะต้องทำงานทั้งหมด2รอบด้วยกันนะครับทีม R&D ของ Roborock เนี่ยก็เข้าใจดีนะครับว่าไลฟ์สไตล์แต่ละคนก็จะไม่เหมือนกันนะครับบางคนเนี่ยมีเวลาที่ค่อนข้างจำกัดนะครับก็จะรู้ว่าการทำความสะอาดห้องของเราเนี่ยใช้เวลาค่อนข้างมากเลยถ้าต้องมาทำ2รอบนะครับเขาก็เลยคิดค้นเครื่องนี้ขึ้นมานะครับที่เราจะสามารถทำทั้ง2อย่างได้ในคราวเดียวกันนั่นก็คือสามารถดูดฝุ่นแล้วก็ถูพื้นได้ในรอบเดียวเลยนะครับแต่ว่ามันไม่ใช่เรื่องง่ายที่จะทำอย่างนี้ครับวิธีการทำงานของเขาเนี่ยเราจะเห็นว่ามันมีชิ้นส่วนหลากหลายอย่างนะครับกับ Roborock Dyad นะครับแต่ว่าสิ่งที่เราเห็นได้อย่างชัดเจนก็คือมันจะมีแท้งน้ำตรงนี้นะครับ2แท้งด้วยกันครับนี่เป็นแท้งน้ำสะอาดแล้วก็นี่เป็นแท้งน้ำเสียนะครับที่ผ่านการใช้งานแล้วนะครับดังนั้นพอมันมีแท้งน้ำสะอาดกับแท้งน้ำเสียเนี่ยก็จะต้องไปประกอบกับชิ้นส่วนอื่นด้วยนะครับวิธีการทำงานก็คือถ้าเกิดเราเปิดการทำงานของเครื่องนี้เนี่ยเขาจะทำการปล่อยน้ำสะอาดลงไปที่พื้นของเราก่อนครับจากนั้นนะครับถ้าเกิดเราพลิกดูด้านข้างเราจะเห็นว่ามันจะมี roller อยู่แต่นี่เป็นเพียงรุ่นเดียวแบรนด์เดียวเท่านั้นนะครับที่ใช้ roller แบบคู่ครับนั่นก็คือเขาจะมีมอเตอร์2ตัวนะครับคุมการทำงานของ roller ตัวด้านหน้าและตัวด้านหลังนะครับด้านหน้าและด้านหลังเนี่ยจะหมุนคนละทิศทางกันนะครับนั่นก็คือหมุนเข้าหากันครับพอหมุนเข้าหากันด้วยความเร็วสูงนะครับก็จะทำให้พื้นของเราเนี่ยสะอาดได้นะครับโดยที่บริเวณมอเตอร์เนี่ยเขาก็จะมีผ้าทำความสะอาดพื้นอยู่นะครับซึ่งจะไม่ทำให้พื้นของเราเป็นรอยนะครับแม้ว่าจะมีการหมุนด้วยความเร็วสูงแล้วก็ตามครับจากนั้นพอหมุนทำความสะอาดเรียบร้อยนะครับตรงกลางของเขาเนี่ยก็จะมีแรงดูดนะครับจากมอเตอร์เช่นเดียวกันนะครับที่จะดูดสิ่งสกปรกต่างๆฝุ่นผงต่างๆรวมถึงน้ำที่ผ่านการทำความสะอาดแล้วกลับขึ้นมาเก็บที่บริเวณแท้งน้ำเสียตรงนี้นะครับช่วยให้ห้องของเราเนี่ยเกิดความสะอาดขึ้นในรอบเดียวเลยที่เรากดทำความสะอาดมันนะครับ ดังนั้นนี่เป็นอุปกรณ์ที่ดีไซน์ออกมาชาญฉลาดมากๆ แล้วก็ใส่ใจในรายละเอียดมากๆ เช่นเดียวกันนะครับ อีกอย่างหนึ่งที่ผมอยากให้สังเกตนะครับก็คือการออกแบบของเขาเนี่ยเป็นแบบชิดขอบเลยนะครับ ถ้าเกิดเราพลิกดูด้านซ้ายเนี่ยเราเจอ roller เลยนะครับ ด้านขวาก็เจอ roller ทำความสะอาดเช่นเดียวกันนะครับ การออกแบบในลักษณะนี้เนี่ยจะช่วยให้เราสามารถทำความสะอาดได้แบบ edge to edge นะครับ เวลาที่เราผลักเครื่องนี้เข้าไปทำความสะอาดชิดขอบผนังชิดขอบตู้เนี่ยมันสะอาดทั้งหมดเลย ไม่เหลือพื้นที่นะครับที่มันจะทิ้งคราบเอาไว้นะครับ นอกจากนี้ครับลักษณะของการใช้งานง่ายนะครับ handle ตรงนี้เนี่ยจับถือได้ตรงตาม ergonomic ของเราอยู่แล้วนะครับตำแหน่งของปุ่มก็จะอยู่ตรงกับนิ้วโป้งนะครับให้เราสามารถควบคุมได้ง่าย มีหน้าจอดิจิตอลนะครับที่บอกได้อย่างชัดเจนนะครับว่าเรากำลังทำงานอยู่ที่โหมดไหนนะครับระดับแบตเตอรี่อยู่กี่เปอร์เซ็นต์รวมถึงมันสามารถส่งเสียงภาษาไทยออกมาให้เราได้รับรู้อีกด้วยนะครับ
ถังเก็บน้ำสกปรกเต็มแล้ว
มันสกปรกแล้ว โหมดการทำงานของเขาเนี่ยหลักๆ แล้วก็จะเป็นโหมด auto นะครับที่ตัวเครื่องจะคำนวณให้เลยครับ เวลาที่เจอคราบสิ่งสกปรกมากๆเนี่ยก็จะปล่อยน้ำออกมาทำความสะอาดมากหน่อยนะครับในขณะที่พื้นที่ทั่วๆไปเนี่ยก็จะอยู่ในโหมดปกตินะครับหรือถ้าเกิดเราเจอแล้วว่าตรงนี้สกปรกมากเลยนะครับเราสามารถที่จะปรับมาเป็นโหมด Max ก็ได้นะครับก็จะมีการปล่อยน้ำออกมาทำความสะอาด หรือว่ามอเตอร์เนี่ยก็จะทำงานในรอบความเร็วที่สูงขึ้นนั่นเองครับหรือถ้าเกิดบางพื้นที่เราไม่ต้องการให้น้ำเนี่ยออกมาสร้างความเสียหายอย่างเช่นพื้นบางประเภท หรือว่าอยู่ใกล้ๆกับพรมนะครับก็สามารถที่จะเลือกโหมด floor drying ได้นะครับก็จะเป็นโหมดที่ไม่ปล่อยน้ำออกมาครับตรงนี้เราสามารถเลือกได้อย่างง่ายดายเช่นเดียวกันในขณะที่เราใช้งานครับและโหมดนี้ยังสามารถใช้ในการดูดพื้นให้แห้งได้ด้วยครับ อีกหนึ่งดีไซน์ที่ชาญฉลาดของ Roborock Dyad นะครับผมอยากให้สังเกตด้านหลังตรงนี้นะครับจะมีลักษณะของขาตั้งครับที่เราสามารถกางออกมาได้นะครับขาตั้งเนี่ยผมชอบมากนะครับเพราะว่าเวลาที่เราต้องการจะพักเครื่องนะครับอย่างเช่นเราต้องการปล่อยมือไปจิบน้ำหน่อยเนี่ยเราไม่ต้องไปหาผนังเพื่อให้ตัวนี้ไปพิงอยู่นะครับเราสามารถที่จะกางขาตั้งแล้วก็ทิ้งมันไว้กลางห้องได้นะครับหรือมีประโยชน์เช่นเดียวกันตอนที่เราต้องการจะเปลี่ยนแทงน้ำนะครับจะเอาแทงด้านบนไปเติมน้ำสะอาดหน่อยหรือว่าจะเอาแทงน้ำเสียตรงนี้เนี่ยไปเททิ้งนะครับก็สามารถใช้ขาตั้งตรงนี้ได้อย่างสะดวกสบายครับความจุแบตเตอรี่นะครับจะอยู่ที่ 5,000 มิลลิแอมป์อาวมีความสามารถในการที่จะดูดฝุ่นในโหมด auto เนี่ยถ้าเกิดชาร์จเต็มนะครับต่อเนื่อง 35 นาที ในโหมด Max จะได้ต่อเนื่อง 25 นาทีนะครับเมื่อแบตเตอรี่หมดเกลี้ยงแล้วเนี่ยเราสามารถนำกลับมาชาร์จที่แท่นนะครับจะใช้เวลาชาร์จ 4 ชั่วโมงถึงจะชาร์จเต็มครับ อีกฟีเจอร์หนึ่งที่ถือว่าเป็นฟีเจอร์เด็ดมากๆนะครับของ Roborock Dyad นะครับก็คือทุกครั้งที่เราเอากลับมาวางอยู่ในแท่นชาร์จแบบนี้นะครับตัว roller เนี่ยจะทำความสะอาดด้วยตัวเองได้หรือว่ามีโหมด Self Cleaning นั่นเองนะครับตรงนี้จะช่วยลดนะครับภาระของเราในการที่เราจะต้องถอด roller มาทำความสะอาดเองทุกครั้งนะครับตัวมันเองเนี่ยก็จะทำความสะอาดด้วยแท้งน้ำที่มันมีอยู่นี่แหละครับทำความสะอาดเสร็จเรียบร้อยนะครับก็จะดูดน้ำที่ผ่านการทำความสะอาดแล้วมาเก็บในแท้งน้ำเสียโดยอัตโนมัติ ซึ่งจะใช้เวลาในการ self cleaning ประมาณ 2 นาทีนะครับ ซึ่งแน่นอนนะครับว่ามันก็คงจะไม่ได้ deep clean ไม่ได้สะอาดเท่ากับเราถอดทุกชิ้นมาทำความสะอาดด้วยตัวเองอยู่แล้ว แต่ก็จะลดจำนวนลดความถี่ในการที่เราจะต้องมาคอยดูแลรักษาความสะอาดให้กับมันครับบริเวณแท่นชาร์จของเขาตรงนี้เนี่ยยังมีที่เก็บแปรงในการทำความสะอาดด้วยตัวเองนะครับบางทีไปดูเจออะไรเหนียวๆหรือว่าวันนี้เนี่ยโหทำความสะอาดห้องที่แบบมันเลอะมากๆนะครับก็สามารถทำความสะอาดด้วยตัวเองได้ง่ายๆนะครับไม่ต้องไปหาแปรงสีฟันเก่าๆอะไรด้วยตัวเองนะครับเขามีมาให้เรียบร้อยรวมถึงบริเวณปลายตรงนี้เนี่ยก็จะมีใบมีดนะครับในการที่จะตัดพวกเส้นผมต่างๆหรือว่าขนสัตว์ต่างๆที่จะมาพันติดอยู่ที่บริเวณ roller ได้ด้วยครับออกแบบมาดีมาก อีกหนึ่งข้อสังเกตนะครับของเครื่องนี้เนี่ยถ้าเกิดใครได้สัมผัสมันครั้งแรกเนี่ยจะรู้สึกว่าเครื่องมันมีน้ำหนักค่อนข้างมากเลยซึ่งก็เป็นเรื่องจริงนะครับตัวเครื่องนี้เนี่ยจะหนักประมาณ5กิโลกรัมนะครับซึ่งถือว่าหนักเลยแหละแล้วถ้าเกิดใครได้ลองดูเนี่ยจะรู้สึกว่าโหหนักขนาดนี้เราจะเข็นไม่ไปนะครับแต่ว่าเขามีเหตุผลอยู่นะครับว่าทำไมเครื่องนี้ต้องหนักครับเพราะว่าตัวนี้เนี่ยจะทำให้เราเกิดแรงกดขึ้นนะครับพอมีแรงกดขึ้นมาเนี่ยเราก็สามารถทำความสะอาดเช่นดูดฝุ่นแล้วก็ถูพื้นได้สะอาดด้วยตัวมันเองโดยที่เราไม่ต้องออกแรงกดเพิ่มเติมแล้วนะครับส่วนเหตุผลที่ว่าทำไมเราถึงไถไม่ค่อยไปนะครับด้วยน้ำหนักเท่านี้เนี่ยเพราะว่าเรายังไม่ได้เปิดเครื่องครับถ้าเกิดเราเปิดเครื่องนะครับบริเวณ roller พอมันได้ทำงานด้วยแรงมอเตอร์เนี่ยมันจะเหมือนกับเราเนี่ยเข็นอยู่บนล้อนะครับก็จะลื่นมากแบบนี้เลยนะครับเพราะว่ามันมี roller ช่วยเราอยู่นะครับทั้งเดินหน้าแล้วก็ถอยหลังด้วยเพราะว่ามันเป็น roller แบบคู่นะครับเวลาที่เราใช้งานมันจริงๆเนี่ยเราจะไม่ได้รู้สึกว่ามันหนักแต่อย่างใดครับ Roborock Dyad ตัวนี้เหมาะกับใครนะครับจริงๆแล้วเนี่ยถ้าเกิดใครเห็นหน้าตาแบบนี้อาจจะรู้สึกว่าเฮ้ยมันใช้กับห้องคอนโดเล็กๆหรือเปล่านะครับเขาบอกว่าชาร์จเต็ม1ครั้งเนี่ยครอบคลุมพื้นที่ในการทำความสะอาดได้มากถึง284ตารางเมตรซึ่งใหญ่กว่าห้องคอนโดมาตรฐานทั่วๆไปอยู่แล้วนะครับนั่นก็คือใช้ทำความสะอาดบ้านของเราได้แบบหลายๆห้องเลยจากการชาร์จเพียงครั้งเดียวด้วยนะครับดังนั้นใครดูแล้วรู้สึกว่าโหถ้าเกิดเรามีเครื่องเนี่ยก็ไม่ต้องมาดูดฝุ่นรอบนึงแล้วก็ถูพื้นรอบนึงสิเราก็ใช้เครื่องนี้รอบเดียวเลยประหยัดเวลาเราไปได้เยอะเลยใช่ไหมครับ Roborock นะครับเปิดราคาเริ่มต้นครับของ Roborock Dyad ตัวนี้เนี่ยอยู่ที่ 22,900 บาทนะครับที่สำคัญก็คือเขามั่นใจใน product ตัวเองมากๆแล้วก็อยากให้ทุกคนได้ลองนะครับแต่ว่าแน่นอนแหละครับผู้บริโภคอย่างเราก็จะรู้สึกว่ามันจะทำความสะอาดแทนวิธีการเดิมๆที่เราใช้อยู่ได้ดีจริงหรือเปล่านะครับเขามั่นใจมากพอครับว่าถ้าเกิดเราซื้อไปใช้แล้วก็ไม่พอใจรู้สึกว่าใช้แล้วไม่ชอบเนี่ยสามารถคืนได้นะครับภายใน30วันโดยที่ไม่ถามเหตุผลเลยด้วยดังนั้นถ้าเกิดใครดูแล้วคิดว่าตัวนี้น่าจะช่วยเราได้ลองซื้อไปใช้ก่อนก็ได้นะครับถ้าเกิดไม่ชอบก็ค่อยเอามาคืนได้ภายใน30วันครับ นั่นก็คือ Roborock Dyad นะครับ น่าจะเสียเงินกันไปแล้วใช่ไหมครับผมสลับมาดูอีกตัวหนึ่งนะครับ นี่คือ Roborock H7 นะครับ คอนเซปต์ของเขาเนี่ยหลายคนน่าจะรู้จักกันเป็นอย่างดีอยู่แล้ว ก็คือเป็นเครื่องดูดฝุ่นแบบมือถือหรือว่าแบบ handheld นั่นเองนะครับ ซึ่งดูหน้าตาแล้วเนี่ยผิวเผินก็แทบจะไม่ต่างอะไรจากเครื่องดูดฝุ่น handheld ที่อยู่ในตลาดนะครับ แต่พอเป็น Roborock ออกแบบเนี่ยเขามี detail ที่น่าสนใจมากขึ้นนะครับ ด้วยความที่ตัวนี้เนี่ยเป็นเครื่องดูดฝุ่นก็น่าจะเหมาะสำหรับคนที่แพ้ฝุ่นนะครับ หรือว่าคนที่มีอาการภูมิแพ้นะครับ ซึ่งเขาก็จะ sensitive มากๆกับฝุ่นนะครับ ก็จะคอยดูดฝุ่นอยู่ตลอดเวลาครับ ตัวนี้เนี่ยก็จะแก้ปัญหาหลาย ๆ อย่างนะครับของคนที่ดูดฝุ่นบ่อย ๆ ครับ เพราะว่าเครื่องดูดฝุ่นในลักษณะนี้เนี่ยคอนเซปต์สำคัญเลยนะครับ ก็คือเขาจะต้องมีตัวกรองภายในเนี่ยเยอะมากนะครับ เพื่อที่จะไม่ให้ฝุ่นเนี่ยฟุ้งออกมามากกว่าเดิมนะครับ หลายคนเจอปัญหาครับว่ายิ่งดูดฝุ่นเยอะเนี่ยตัวเองเนี่ยยิ่งแพ้ฝุ่นนะครับ เพราะว่าแทนที่ฝุ่นจะอยู่ที่พื้นนะครับ กลายเป็นดูดขึ้นมาแล้วก็ฟุ้งให้เราได้หายใจเข้าไปนะครับเขาลดปัญหาตรงนี้ลงไปนะครับ ด้วยการใช้ตัวกรองมากถึง 5 ชั้นนะครับ ดังนั้นเนี่ยฝุ่นเนี่ยจะไม่กระจายออกมาในขณะที่เรากำลังใช้งานมันอยู่อย่างแน่นอนนะครับ บวกกับอีกขั้นตอนหนึ่งนะครับที่จะเกิดปัญหาบ่อยมากๆสำหรับทุกคน แล้วก็เป็นขั้นตอนน่าเบื่อมากๆเลยนะครับ ก็คือขั้นตอนของการเทฝุ่นไปทิ้งนะครับ ปกติแล้วเนี่ยเครื่องดูดฝุ่นเนี่ยพอทำการทำความสะอาดขึ้นมาเนี่ยก็จะเก็บฝุ่นอยู่ในถังนี้นะครับ แล้วเราก็จะต้องเปิดถังนี้เพื่อที่จะเอาฝุ่นไปเทใช่ไหมครับ ตอนที่เปิดฝาตรงนี้ออกมาเนี่ยฝุ่นก็จะฟุ้งขึ้นมาให้เราสูดหายใจเข้าไปครับ Roborock H7 ตัวนี้แก้ปัญหาด้วยการมีถุงเก็บฝุ่นโดยเฉพาะเลยนะครับ ดังนั้นเนี่ยตอนที่เราเปิดฝาออกมาเพื่อทิ้งฝุ่นเนี่ยจะไม่มีฝุ่นที่จะฟุ้งออกมาให้กับเรานะครับ แต่ว่าเราสามารถที่จะดึงทั้งถุงเก็บฝุ่นตัวนี้เนี่ย ไปทิ้งทั้งถุงได้เลย โดยที่ตัวเราเองเนี่ยแทบจะไม่ต้องสัมผัสกับฝุ่นเลยครับ อันนี้ถือว่าเป็นคอนเซปต์การออกแบบที่ยอดเยี่ยมมาก ลักษณะการใช้งานก็ง่ายมากนะครับ ถ้าเกิดเราถือมันในลักษณะปกติเนี่ยปุ่มที่จะเปิดการทำงานก็จะอยู่ที่บริเวณนิ้วชี้ของเรานะครับ แล้วก็มี power lock ด้วยนะครับ นั่นก็คือเราไม่ต้องกดค้างไว้ตลอดเวลาที่เราต้องการให้มันทำงานนะครับ เราสามารถกดแล้วก็ล็อกไว้ได้เลยนะครับทำให้เราสามารถทำความสะอาดได้โดยที่ไม่เมื่อยมือนั่นเองครับ ด้านบนตรงนี้มีหน้าจอเล็กๆ ที่เป็นหน้าจอ OLED นะครับ บอกสถานะการทำงานต่างๆ ระดับของแบตเตอรี่นะครับ หรือว่าโหมดที่เราใช้งานอยู่นะครับ ก็เรียกว่าเป็นเครื่องดูดฝุ่นไร้สายที่เข้าใจได้ง่ายครับ อีกส่วนหนึ่งนะครับที่สำคัญไม่แพ้กันก็คือหัวในการทำความสะอาดรูปแบบต่างๆนะครับ เพราะว่าห้องของเราก็จะมีพื้นที่ให้เราซอกซอนไปนะครับ หัวแปรงหลักที่ให้มาตรงนี้เนี่ยเป็นหัวแปรงที่สามารถทำความสะอาดได้ทั้งบนพื้นแข็งแล้วก็พื้นพรมในหัวเดียวกันนะครับ ดังนั้นเนี่ยเราไม่ต้องมาสลับมันบ่อยๆครับ ในขณะที่หัวอื่นๆนะครับที่ให้มากับตัวเครื่องนะครับ ก็จะมีหลายหัวเช่นเดียวกัน ซึ่งส่วนนี้ผมชอบมากนะครับ เพราะว่ามันติดอยู่กับแท่นชาร์จด้วยแม่เหล็กครับทำให้เราสามารถสลับหัวต่างๆ แล้วก็เอามาเก็บได้อย่างง่ายดายนะครับ ไม่ต้องมาหาหรือว่าไม่ต้องมาคอยแบบว่าเสียบเข้าไปหรือว่ากว่าจะดึงออกมาก็จะต้องมาคอยปลดล็อกสลักตรงนี้นะครับ มันติดด้วยแม่เหล็กเลยนะครับ เพราะฉะนั้นทุกหัวเนี่ยสามารถถูกหยิบขึ้นมาสลับสับเปลี่ยนได้อย่างง่ายดายครับ ตัวเครื่องเนี่ยมีน้ำหนักเบาเพียงแค่ 1.4 กิโลกรัมนะครับในขณะที่แบตเตอรี่ของเขาเนี่ยชาร์จเต็มนะครับสามารถใช้งานต่อเนื่องได้สูงสุดถึง 1 ชั่วโมงครึ่งนะครับคือเราเมื่อยก่อนแน่ๆนะครับต้องเอากลับมาที่แท่นชาร์จก่อนที่แบตจะหมดแน่ๆเลยนะครับระยะเวลาในการชาร์จนะครับจะอยู่ที่ 2 ชั่วโมงครึ่งครับ Roborock H7 ตัวนี้เนี่ยโหน้ำหนักเบามากเลยนะครับราคาเริ่มต้นของเขาอยู่ที่ 19,900 บาทนะครับก็จะมีตัวเครื่องแล้วก็หัวแบบต่างๆเนี่ยมาให้ในกล่องพร้อมกับถุงเก็บฝุ่นนะครับแต่ว่าถ้าเกิดใครต้องการซื้อพร้อมกับแท่นชาร์จตัวนี้นะครับก็จะเพิ่มเงินไปอีก 1,000 บาทเป็น 20,900 บาทนะครับตัวนี้เช่นเดียวกันนะครับรับประกันความพึงพอใจใน 30 วันนะครับถ้าเกิดซื้อไปแล้วไม่ชอบก็สามารถคืนได้โดยที่ไม่มีเหตุผลภายใน 30 วันครับ ทีนี้พามาดูกันอีก 1 ตัวนะครับ อันนี้เนี่ยคือ Roborock S7 นะครับ หุ่นยนต์ดูดฝุ่นรุ่นยอดนิยมนะครับ ที่จริงๆเราเคยรีวิวให้ชมกันไปแล้วอย่างละเอียดนะครับ ตอนนี้เนี่ยเขาออกอุปกรณ์เสริมมานะครับ เรียกว่า Roborock S7 Plus นะครับ นั่นก็คือจะประกอบไปด้วยหุ่นยนต์ดูดฝุ่น Roborock S7 นะครับ ที่เรารู้จักกันเป็นอย่างดีนะครับ มีทั้งสีขาวสีดำให้เลือกอยู่แล้วนะครับ แต่ว่าในรุ่น Plus เนี่ยจะมาพร้อมกับแท่นตัวนี้นะครับที่เรียกว่า Auto Empty Dock ครับในรุ่นปกติเนี่ยเขาจะมีแค่แท่นชาร์จมาให้นะครับ แต่ว่าในรุ่น Plus เนี่ยที่เรียกว่าเป็น Auto Empty Dock ก็คือตรงตามชื่อเลยนะครับ เวลาที่หุ่นยนต์ตัวนี้เนี่ยทำความสะอาดห้องของเราเสร็จเนี่ยมันกลับมาที่แท่นนี้มันไม่ใช่แค่ชาร์จไฟเพียงอย่างเดียวละ แต่ว่าแท่นนี้เนี่ยจะทำหน้าที่เก็บฝุ่นทั้งหมดนะครับที่เครื่องนี้ทำความสะอาดมาเข้ามาเก็บอยู่ในถังนี้ให้กับเราโดยอัตโนมัตินะครับ นั่นก็หมายความว่าหุ่นยนต์ดูดฝุ่นของเราเนี่ยจะพร้อมใช้งานต่อไปนะครับ โดยที่กล่องเก็บฝุ่นของเขาเนี่ยก็จะเป็นกล่องเปล่าๆอยู่เสมอ ฟิลเตอร์กรองฝุ่นตรงนี้ก็จะสะอาดอยู่เสมอนะครับ พร้อมใช้งานต่อไปได้นะครับ นั่นก็คือเราสามารถขี้เกียจได้มากขึ้นนะครับ ไม่ต้องเก็บฝุ่น ไม่ต้องดึงถังดักฝุ่นตรงนี้ออกไปทิ้งอยู่บ่อยๆครับ เพราะว่ามันเอามาเก็บในนี้ได้หลายครั้งมากๆเลยนะครับ นานๆทีเราแค่ต้องยกถังนี้ไปทิ้งเท่านั้นเอง แต่ถ้าเกิดใครแพ้ฝุ่นด้วยเนี่ย ตัวนี้สามารถใช้งานร่วมกับถุงเก็บฝุ่นได้ด้วยนะครับ ก็จะเป็นลักษณะคล้ายๆกับตัวนี้เลยนะครับ นั่นก็คือตอนที่เราเอาไปทิ้งเนี่ย เราจะไม่สัมผัสกับฝุ่นเลยนะครับ ไม่มีโอกาสที่เราจะได้สูดฝุ่นที่มันฟุ้งละอองออกมาได้เลยนะครับ ตัวนี้สามารถใช้งานร่วมกันได้นะครับ ถือว่าเป็นคอนเซปต์ที่ดีมากเลยนะครับ นั่นก็คือเป็นคอนเซปต์ของการใช้เครื่องดูดฝุ่นออกมาจากหุ่นยนต์ดูดฝุ่นอีกทีหนึ่งนะครับ เราเนี่ยก็ใช้งานได้อย่างสะดวกสบายมากขึ้นครับ ยกตัวอย่างเช่นนะครับ เครื่องนี้ทำความสะอาดเสร็จเรียบร้อยกลับมาที่แท่นนี้นะครับ จริงๆทุกอย่างอัตโนมัติเลยนะครับ ไม่ต้องกดปุ่มใดๆทั้งสิ้นครับ ตัวเครื่องนี้เนี่ยก็จะทำการนะครับ เก็บฝุ่นจากหุ่นยนต์ดูดฝุ่นตัวนี้เข้ามาเก็บอยู่ในถังนี้ให้กับเราโดยอัตโนมัติครับ
การทิ้งขยะหยุดลง
Roborock Auto-Empty Dock นะครับแท่นเก็บฝุ่นอัตโนมัติตัวนี้เนี่ยเป็นเครื่องแรกในโลกนะครับที่ได้รับการรับรองจากสถาบัน TÜV Rheinland ครับว่ามีพลังแรงดูดที่คงที่ แล้วก็ปราศจากสารก่อภูมิแพ้ด้วยครับ Roborock S7 Plus นะครับมีให้เลือก 2 สีครับก็คือสีขาวกับสีดำนะครับตามแต่ความชื่นชอบแต่ละคนเลยนะครับราคาเริ่มต้นอยู่ที่ 33,900 บาทครับเราจะได้หุ่นยนต์ดูดฝุ่น Roborock S7 ตัวนี้นะครับกับแท่น Auto Empty Dock แบบนี้ไปเลยนะครับเช่นเดียวกันนะครับรุ่นนี้เนี่ยก็รับประกันความพึงพอใจ 30 วันนะครับซื้อไปแล้วไม่ชอบสามารถคืนได้นะครับโดยที่ไม่ถามเหตุผลใดๆทั้งสิ้นครับจากผลิตภัณฑ์ของ Roborock นะครับที่วันนี้เรามานำเสนอนะครับมาแนะนำให้คุณผู้ชมดูเนี่ยก็จะเห็นนะครับว่าแบรนด์ Roborock เนี่ยจริงจังอย่างมากเลยนะครับกับการวิจัยแล้วก็พัฒนาผลิตภัณฑ์ที่เกี่ยวข้องกับการทำความสะอาดบ้านของเรานะครับอย่างต่อเนื่องเลยนะครับเพื่อตอบโจทย์ไลฟ์สไตล์ที่แตกต่างกันไปของคุณผู้ชมนั่นเองครับคุณผู้ชมที่สนใจสามารถดูรายละเอียดเพิ่มเติมรวมถึงไปช้อปปิ้งนะครับ Roborock รุ่นต่างๆได้นะครับตามลิงก์ที่อยู่ใต้คลิปวิดีโอนี้ครับผมอู spin9 ครับพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ